อัปเดต 32 เกม Anime Eternal มีอะไรบ้างไปดูกันครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปที่เรื่องโค้ดก่อนเนาะ ในอัปเดตนี้มีโค้ดอยู่ทั้งหมด 6 ตัว ก็ถ้ามีเพิ่มอะไรเดี๋ยวผมไปใส่ไว้ข้างใต้ description ให้อีกทีเนาะ ไปก๊อปกันได้ โอเค เข้าเนื้อหากันดีกว่า โอเค ก็เดี๋ยวไปที่เรื่องแรกก่อนก็คือ World ใหม่เนาะ เป็น World ของเรื่อง Fairy Tail นะครับ ตัวลับตัวระดับ Supreme ก็จะเป็นตัวของ Grey เนาะ ส่วนตัวหนังสือที่ VA ก็จะอยู่ตรงตัว Legendary นะครับ ตัวของ World นี้ก็เหมือนเดิมเนาะ จะมีกาชาใหม่ 2 อันคือกาชา Energy กับกาชาของ Damage เนาะ มากสุดก็เป็นระดับ Exotic ทั้งคู่แล้ว แล้วก็ตัวของกาชาเนี่ยจะต่างเป็นพิเศษหน่อยตรงที่รอบนี้ไม่รู้ bug หรือเปล่านะ หรือเขาจะแก้ไหม ตัวของมอน rank E จะ drop เป็นตัวของเหรียญไว้สุ่มกาชาตัว damage เนาะ ส่วนที่เป็นกาชา Energy ก็คือกาชานี้ Mage Class อันนี้จะ drop จากตัวของมอน rank D เนาะช้าก่อน โอเคครับ แก้ข่าวเนาะ ตอนนี้ตัวของอัปเดตนี้ได้แก้บั๊กมาเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เป็นความผิดพลาดของแอดมินเขาเพิ่งแก้ตะกี้เลย ตัวของมอน rank E ก็จะ drop เป็นตัวโทเค็นที่ drop ไว้สุ่มกาชา Energy เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วน rank D ก็จะกลับไปเป็น drop เหรียญที่เป็น damage เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค กลับเข้าเนื้อหาดีกว่า และตัวของมอน rank C ก็น่าจะเหมือนเดิมคือผสมทั้งสองเหรียญเนาะ ผมไม่มั่นใจว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนะด้านขวา โอเค นี่ ระดับ C ก็จะ drop อยู่ 2 อย่างเนาะกับอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษในตัวของ World ใหม่นี้ที่นอกจากกาชา 2 อันใน part 1เนาะก็จะมีเรื่องของ drop จากมอน rank C กับเอ้ย rank E กับ rank D เนาะเดี๋ยวไปที่ rank E ก่อน rank E จะมีโอกาส drop ตัวนี้น่าจะเป็น power เนาะเป็น power ที่ drop จากมอน 0.25%ของ rank E จะเป็นตัวของ energy เนาะนี่ขวด comic ไอ้ common เป็น energy คูณ2เอ้ย0.25 เนาะส่วนสำหรับมอน rank D จะ drop เป็น power ที่ให้เป็น damage โอเค เป็น damage เนาะคูณ 0.25 เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นฝั่ง damage แทน อันนี้ก็จะเป็นพิเศษขึ้นมาหน่อย มันเป็นตัวของ Magic Item Drop เนาะ ส่วนตัวของ map นี้ก็เดี๋ยวพาไปดูหน่อยแล้วกันเนาะ ตัวของ Rank Boss Double S จะอยู่ตรงข้ามกับจุดเกิดเนาะ ตรงกลางตรงนี้เลย ประมาณนี้ ส่วนตัวของบอสระดับ Double S เอ้ย Triple S พูดผิด Triple S ผมเจอแล้วก็คือจากจุดเกิดเนาะ ตรงนี้ปราสาทสีฟ้าเนาะ มันจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ เป็นตัวระดับ Triple S ตรงนี้เนาะ โอเค ตัว World 36 ก็จะประมาณนี้เลย เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะเพิ่มในตัวของ Magic Item ที่ drop ตามมอนเนี่ย เพิ่มเข้ามาอีกทีใน part 2เนาะ ก็คือ rank C rank B อะไรเงี้ยอาจจะมี drop เพิ่มขึ้นมาอีกเนาะ ก็รอใน part อื่นไป โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวของ World 35 Update เนาะ ก็คือตรงนี้ เรา warp ไปดูกันหน่อยแล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ จากจุดเกิดโอเค วิ่งมาด้านขวาตรงนี้เนาะ คือการเอาตัวของเหรียญที่ drop อันนี้เหรียญที่ไว้สุ่มกาชา damage เนาะ เอามาอัพเป็น progression มันเป็น progression ของ world นี้เนาะ Dragon Booster ตรงนี้ อัพได้เวล100เนาะ ตัวคูณก็น่าจะตันอยู่ที่คูณ 10 แหละ จากดูจากตัวคูณแล้ว ก็จะเป็นการ boost damage ขึ้นมาคูณ 10 ฟรีๆเลยเนาะ ใครเหรียญเหลือที่ยังไม่ได้ย่อยทิ้งไปเนาะ ก็ถือว่าเอามา อัปเกรดตรงนี้เอาละกัน ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นตัวของ Exclusive เหมือนเดิมในอัปเดต part 1เนาะ ก็คือแพ็คใหม่มา เป็นอันนี้เนาะ แค่แพ็คเดียวเลยเนาะแล้วก็ Exclusive Star เหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนลงมาหน่อยก็จะเป็นตัวของ Starter Pack เนาะที่แก้มานิดหน่อย ตัวในอัปเดตนี้ก็จะมีประมาณนี้เลย ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ข้างใต้คอมเมนต์ได้เนาะ เดี๋ยวผมช่วยตอบให้ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน เจอกันครับ บ๊ายบาย
What the dog doing?